แล้วท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมมาดู มาเปรียบเทียบนะครับระหว่างตลาด สองฝั่งโขงแล้วก็ตลาด ถนน เฉลิมพระเกียรติหรือถนนถนนคนเดินเนี่ยนะครับว่า คนจะเยอะหรือมากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะครับ อันนี้ถ้าชุดแรกนี้จะเป็นของ ตลาด ไทยลาวนะครับ ตอนเช้าๆบ่าวbungkanก็มา ดูนะครับว่าคนจะเยอะแค่ไหนเยอะนะครับท่านผู้ชม คนเยอะ วันที่สิบสาม สี่นะครับวันที่สิบสามวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสามโน้น นี่ว่าโควิดติดกันเยอะนะครับแต่ว่าจังหวัดbungkanในตัวจังหวัดแท้ๆติดหนึ่งคนแต่อำเภอนอกๆไปก็ติดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับยี่สิบสามสิบคนเลยนะครับ ในตัวจังหวัดติดไปหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศถนน ตลาดสองฝั่งโขงนะครับมาฝากแฟนคลับไปชมกันช่วงชุดแรกนี้นะครับ คนก็เยอะอยู่นะครับเยอะพอประมาณนะครับ เต็มถนนเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ก็อากาศกำลังดีนะครับท่านผู้ชมอากาศดีมากๆเลยไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ บรรยากาศ ตลาด สองฝั่งโขงนะครับอีกหน่อยบ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศตลาด ยามแลงหรือตลาด ริมโขงนะครับว่าคนจะเยอะหรือจะน้อยนะครับพี่น้อง เอาสองตลาดมาเปรียบเทียบให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันว่าเออคนจะมากน้อยแค่ไหนเพียงไรนะครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ตลาดถนน ข้าวเม่าหรือถนนคนเดินนะครับสองฝั่งโขงริมโขง ตลาดยามแลงโอ้มีหลาย มีหลายชื่อนะครับท่านผู้ชม คนก็ มีนะครับ คนก็มีอยู่นะครับสำหรับตลาดยามแลงแล้วบ่าวสมบัติมาช้าไปก็เลยคนยัง ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับแต่พอค่ำๆนี้หนาแน่นนะตลาดริมโขงยามแลงนี้นะครับ ไอ้ตลาด สองฝั่งโขงนะที่วางของวางอะไรก็จะวางกับพื้น ถนนนะครับแต่ว่าอันนี้มันมี อ่าเขาเรียกอะไรเป็นฟุตบาทขึ้นมาก็เลยทำให้ดูแล้วสวยงามนะครับ ที่วางเป็นที่เป็นทางกว่าตลาดสองฝั่งโขงนะครับสะอาดสะอ้านกว่านะครับ แต่ก็ สวยงามไปคนละแบบนะครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬนึกอย่างนี้นะ อันนี้เป็นตลาดถนนคนเดินหรือถนนถนนตลาดถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับตลาดริมโขงนะครับพี่น้อง ริมฝั่งโขงเมืองบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม เสื้อผ้าสวยๆงามๆนำมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน นะครับ วันศุกร์กับวันเสาร์นะครับท่านผู้ชม วันศุกร์กับวันนี้นะครับวันศุกร์วันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็ยังมีอีกวันหนึ่งนะครับถ้ายังไม่ได้มาเที่ยวก็มานะครับ ช่วงนี้ก็ สถานที่ท่องเที่ยวก็เปิดแล้วนะครับอย่างถ้ำนาคา ภูลังกาอย่างนี้เปิดให้เที่ยวท่องเที่ยวกันนะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวกันอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตลาด ริมโขงหรือตลาดถนนคนเดินนะครับท่านผู้ชม บ่าวบึงกาฬก็นึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะเอาจะเอาอะไรมาขาย ดีไอ้ขายดีขายง่ายขายดีที่สุดก็คือขายเสื้อผ้านะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไป ทำอย่างอื่นนะครับถ้าทำอย่างอื่นถ้าทำอาหารนี่โอ้ลำบากนะครับถ้า ขายของกินนี่ลำบากมากๆเลยกว่าจะได้กินมาไม่รู้ว่า สูตรไหนเป็นสูตรไหนนะครับแต่ว่าเสื้อผ้านี้ เอามาห้อยมาแขวนไว้ก็ ใครชอบใคร อ่ารักตัวไหนก็ซื้อเอานะครับก็ไม่เห็นจะยากเย็นแค่ไหนนะครับสำหรับ พ่อค้าแม่ขายนะถ้าเป็นบ่าวบึงกาฬมาขายก็น่าจะขายเสื้อผ้านี้นะครับท่านผู้ชมจะขายง่ายกว่าอย่างอื่น
เจ้ายึดตัวเดียวมันบ่
นะครับ ขายเสื้อผ้าขาย
ทหารเนี่ยบอก
พวกเครื่องนุ่งห่มนะครับพี่น้อง
ทหารเบิ่งเรามันมัน
ก็ บ่าวบึงกาฬก็มาเดินวันนี้มาเดินช้าไปหน่อยก็เลยคนก็เลย ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ ก็สรุปแล้วก็ขายได้นะครับถ้าขายไม่ได้ก็พ่อค้าเขาก็คงไม่มานะครับดูแล้วนะครับพ่อค้าเยอะนะครับ ก็ถามว่าเขาก็ขายได้นะครับบางเจ้าก็ขาย ได้ไม่เยอะแต่ว่า สรุปแล้วก็คือขายได้นะครับท่านผู้ชมพออยู่ได้ว่าอย่างนี้นะครับ บางเจ้าก็ขายได้เยอะด้วยนะครับ สองพี่น้องเฝ้าก็มาเดินชมตลาดเหมือนกันนะครับซื้อของเรื่องไงไม่รู้นะ
โอ้โห คู่ละสี่สิบเก้า
บรรยากาศริมฝั่งโขงนครเมืองbungkanเปรียบเทียบตลาดไทลาวนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ